งานเข้าเจนนี่หลังเหมาปลาหมึกย่างเก่งลายพรางแจกคนกินฟรีพันตัว ก่อนอื่นต้องขอนับถือหัวใจเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่อุดหนุนเก่งลายพรางเหมาปลาหมึกย่างให้คนกินฟรีพันตัว หลังทางด้านเก่งนั้นผันตัวเป็นพ่อค้า โดยเจนนี่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อคืนดีๆเจนนี่เหมาปลาหมึกย่างพี่เก่งลายพรางที่ตลาดเลียบด่วนให้ทุกคนกินฟรีพันตัว ดีใจที่เห็นทุกคนมีความสุขนะคะ เหมารอบหน้าจะขอไปยืนปิ้งด้วยตัวเองนะคะและหลังจากนั้นทางด้านลูกสาวเก่งลายพรางก็โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่มาเหมาด้วยนะคะ โดยงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย เช่น ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ขอให้กลับคืนไปเป็นล้านเท่าพันเท่านะคะพี่เจนนี่ ปังปังจ้าทั้งผู้ให้และผู้รับ ขอให้น้องเจนธุรกิจได้เป็นหมื่นล้านนะคะ น้องเจนยอดกตัญญู น้องยูจินน่ารักขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมว่าไปเหมาร้านค้า คนที่เขาไม่มีอันจะกิน แถมได้ตังค์ได้บุญครับ เขาอุดหนุนเพื่อนตัวเอง ฟิลอุดหนุนเพื่อนอะ